สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บีจะทำผัดผักค่ะ ดอกกระหล่ำนะคะ ดอกกระหล่ำใช่ไหม สีขาวนะคะ กับแครอทนะคะ บีเตรียมไว้แล้วก็แหลบใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะ ส่วนหมูก็จะเป็นหมูสับแล้วก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ บีแหลบใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็บีจะใช้คะน้าเม็กซิโกนะคะ อยู่ข้างบ้านเองค่ะ แล้วบีก็ตัดมาแล้วก็จะ ลอกเปลือกเขาที่แข็งๆออกนะคะ จะเอาแค่นี้นะคะ ไม่เอาเยอะ เอาใบแค่นิดเดียวนะคะ กุ้ง เนื่องจากว่าบีไม่ได้มีเวลาซื้อกุ้งสดนะคะ ก็เลยใช้กุ้ง แบบ แบบนี้ค่ะ แบบแช่แข็งนะคะ แล้วบีก็จะเอามา ดูว่าเขาจะใช้แบบไหน ใช้ได้ไหม จะตัดหนวดออกสักหน่อยแล้วก็ จะเอามาผัดรวมกันนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงบีดไม่มีอะไรมากนะคะ บีจะใช้น้ำเปล่าแล้วก็ ซอสหอยแล้วก็เอานะคะ ซอยซอสแล้วก็ น้ำตาล กระเทียมสับ ตรงนั้นคือแป้งข้าวโพดนะคะ บีจะใช้เครื่องปรุงแค่นี้นะคะ บีจะไม่ใช้อะไรเยอะมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวบีขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึง เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ บีได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ บีได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกุ้งบีแกะแล้วจะได้ตัดหนวดออกนะคะ บีจะเอาทั้งหัวเลยนะคะ บีจะลองใช้กุ้งแบบนี้ดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหม เดี๋ยวบีขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ อันนี้จะใส่ง่ายหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ บีซื้อเบอร์ เอ็ม มาปกติบีซื้อเบอร์ เอส เนาะ ก็จะเล็กไป อันนี้ก็จะหลวมแต่ว่า ก็จะเป็นแบบสั้นนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ อันนี้บีดลืมไปว่าบีดมี oil ด้วยนะคะ น้ำมันนะคะ เดี๋ยวบีจะขออนุญาตแกะ ที่แลบไว้ออกก่อนนะคะ อันนี้คือหมูหมูสับที่บีดได้หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทำแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำแล้วก็แหลบใส่ตู้เย็นไว้ ผักก็ยังสดเหมือนเดิมนะคะ ส่วนของใบคะน้าขอตัดสักนิดนึงนะคะ ตัด สักประมาณสามท่อนพอเนาะ ตัดเฉพาะใบเขานะคะ โอเคค่ะ บีจะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ออย บีจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ ไม่พร้อมเหมือนเดิม <laughs> ไม่พร้อมเหมือนเดิมคุณผู้ชม พี่จะใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ใช้มือเลย มือสะอาดแล้ว พอกระเทียมเริ่มหอมบีจะใส่หมูสับลงไป บีไม่ใส่หมดนะคะ เนื่องจากว่ากุ้งของเราเป็นกุ้งที่ต้มสุกมาแล้วนะคะแบบอ่าแบบ กุ้งแบบสำเร็จรูปนะคะทำไมบีถึงเอาทั้งหัวเนาะ บีชอบให้มีน้ำหัวของกุ้งออกมานะคะน้ำมันกุ้งออกมาหอมๆนะคะ ชอบแบบนั้นต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันเนาะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากใส่ผักลงไปผักเริ่มสุกแล้วนะคะจริงๆบีต้องลวกผักนะคะลวกผักแล้วก็ ไปน็อกในน้ำเย็นนะคะแต่ว่าบีดไม่มีเวลานะคะ บีดเลยทำแบบมักง่ายเลย <laughs> แป้งข้าวโพดนะคะละลายน้ำไว้นะคะ บีดกะว่าบีดจะใส่น้ำเท่านี้แหละนะนะคะแล้วก็ จะใช้ ช้อนละลายก่อนนะคะ ละลายน้ำข้าวโพดไว้ก่อนนะคะบีใส่เครื่องปรุงเลยนะคะปั๊บ ผักสุกแล้วนะคะ ผักเราเริ่มสลดแล้ว บีจะใส่ส่วนที่เป็นของก้านคะน้านี่ลงไปนะคะ ก้านคะน้าแบบนี้นะคะลงไปด้วยนะคะ เขาจะได้สุกทันกัน ส่วนใบเราจะใส่ทีหลังนะคะเติมน้ำมันหอยลงไปค่ะ ซอยซอสลงไปเลยค่ะ น้ำลงไปสักนิดนึงนะคะ water เพื่อที่บีจะได้ชิมรสชาติก่อนที่บีจะใส่กุ้งต้มสุกลงไปนะคะ บีจะใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำลงไปนะคะเพื่อให้น้ำซุปผัดของเราเข้มข้นนะคะ บีจะทำเมนูที่ไม่ยากค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าบีไม่ค่อยมีเวลาเนาะ บีจะชิมรสชาติดูนะคะ เอากุ้ง ค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่เราปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ กุ้งต้มสุกลงไปนะคะ ผัดให้ร้อนอีกนะคะ พอเราใส่กุ้งลงไปร้อนแล้วนะคะอันดับสุดท้ายบีจะใส่ที่เป็นใบของคะน้าเม็กซิโกลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้ผักใบคะน้าสุกก่อนนะคะ เราถึงจะปิดไฟค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะได้ที่แล้วนะคะบีจะปิดไฟแล้วนะคะ เราดูแล้วว่ารสชาติเราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดไฟแล้วค่ะ เดี๋ยวบีจะตักใส่ชามเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอสลับเป็นทัพพี ปั๊บ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดผักกุ้งหมูสับบีทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ